สวัสดีครับ กลับมาเข้าสู่รายการการลงทุนง่ายๆสไตล์วัยเกษียณนะครับ กับผมวันนี้โค้ชอาร์มได้ยินกันไหมเอ่ย ไม่แน่ใจ โอเคครับผม ก็วันนี้นะครับก็ เมื่อวานใครดูตลาดอยู่นะครับ ก็คงจะเห็นแล้วว่า โอ้โห ดาวโจนส์นี่เรียกว่าเปิด gap ลงกันมาเลยทีเดียว เพราะงั้นวันนี้เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะ เวลาที่เราเจอตลาดเปิด gap ลง หรือเวลาที่ตลาดเปิด gap ลงแล้วมีอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าเฮ้ยเราจะต้องดูอะไรบ้างนะ ตลาดเปิดตอนเช้า เราต้อง มีการวางแผนรับมือยังไงเมื่อเราเห็นสัญญาณตัวโมเมนตัมเนี่ยมาจากตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราควรทำนะเดี๋ยวมาดูภาพกราฟนิดนึงนะครับ เวลาเราเจอตลาดเปิด gap ลง หรือเวลาที่เราเห็นเฮ้ยมีตัวแบบข่าวร้ายหรือเริ่มมีสัญญาณที่ไม่ดีเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องดูเนี่ย หนึ่งนะลองมาดูกราฟจังหวะนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยภาพเซตเขายืนอยู่ที่ โซนแถวๆนี้เนาะปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ จะสังเกตเมื่อวานภาพเซตเนี่ยเป็นอาการที่หลุด เส้น EMA 5 แล้วหลุดแนวบริเวณแถว 1,400 มาประกอบกับเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหมีดาวโจนส์ลบอีกพันกว่าจุดแน่นอนฮะวันนี้จะเป็นสัญญาณโมเมนตัมในการเชิงลบในช่วงเช้าแต่สิ่งที่สำคัญนะในจังหวะเปิดตอนเช้าสิ่งแรกที่ต้องดูนะ ผมขอปากกาก่อนนะครับ ลองเอาไปจับตาดูนะครับเพื่อให้ ความเขาเรียกว่าจังหวะในการซื้อขายเราจะคมขึ้นนะ1ผมขยับมานิดนึงแล้วกัน ขยับมานิดนึงแล้วกัน นี่ครับ อันเนี้ยเป็นขาลงเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่โมเมนตัมภาพตัวระยะสั้นเนี่ยเป็นขาลงเป็นขาลงหรือเป็นการพักตัวเนี่ย พักตัว สมมติถ้าเกิดมันเป็นขาขึ้นอยู่แล้วมันกำลังลงเนี่ยเป็นขาลงในการพักตัวงั้นเวลาเปิด Gap ลงเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ต้องดูนะ1ดูแรงขายก่อน ดูแรงขายก่อนนะครับว่า เวลาที่มันเปิด Gap รู้สึกตอนเช้านี่ลบประมาณ30 กว่าๆเนี่ยเปิดมาปุ๊บมีแรงขายต่อหรือเปล่า ถ้าวันนี้เปิดมาแล้วมีแรงเทขายต่อผมเชื่อว่าวันนี้เราได้ลงไปเทสแถวๆประมาณ 1,340 1,350 กันอีกรอบนึงแต่สังเกตวันนี้ เปิดมาหลายๆตัวนะฮะ มีแรงขายนิดนึงแล้วมีแรงซื้อกลับ นี่แหละครับสิ่งที่สำคัญนะ คือสมมติถ้าตอนเช้าเปิดมามีแรงทิ้งแต่ทิ้งมาแล้วไม่หลุดแล้วมีแรงซื้อกลับ นะครับดูแรงขายแรง ผม เขียนดีๆแล้วกัน นะดู แรงซื้อ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายความตรงนี้ฮะคำว่าแรงซื้อแรงขายเราดูยังไงนะ1ดูแรงซื้อแรงขายนะครับจะช่วยเราได้ค่อนข้างดี2แนวรับแนวต้านฮะ ถามว่า2เรื่องนี้มันจะช่วยเรายังไงนะ นะครับนี่2เรื่องนี้จะช่วยได้นะครับว่าเวลาที่มันเปิดแกลบลงมาเนี่ยเฮ้ยมันหลุดแนวรับหรือยัง มันหลุดแนวรับที่เรามาร์กไว้หรือเปล่าหรือมันหลุดจนมีโลใหม่แล้วหรือยัง เนี่ย2เรื่องนี้จะเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเราในจังหวะที่เฮ้ยเวลาเจอตลาดลบเยอะๆอย่างเงี้ยเวลานำมาเป็นวางแผนหรือเวลาในการวิเคราะห์เนี่ยเราจะเอาสองเครื่องมือเนี่ยเข้ามาช่วยนะ ยกตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะผมยกตัวอย่าง เอาเป็นอย่างปตท.แล้วกันตัวใหญ่ๆ นี่ สมมติผมดูภาพ day นะครับ สังเกตเมื่อวานปตท.เนี่ย เหมือนกันพยายามยืนคอนโซลแถวๆ low เนาะ 38.50 สมมติเมื่อวานเฮ้ยเราเผลอ action ซื้อไปซึ่งจริงๆถามว่าควรไหมฮะ เวลาหุ้นที่ทิ้งเป็นแท่งแดงแบบนี้ยังไม่ควรซื้อนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญเผลอซื้อไป ตรงนี้เราต้องเริ่มถามตัวเองละเฮ้ยหนึ่ง จุดที่เราเข้าซื้อตรงนี้เรา all in หรือเปล่า เรา all in หรือเปล่า หรือเรามีแบ่งไม้ MM ไว้ สมมติถ้ามีแบ่งไม้ MM วันนี้เปิดมา แรงทิ้งไม่มีแล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับมาบ้างเนี่ยจังหวะที่มีแรงซื้อกลับ ตรงนี้นะฮะจะเป็นจังหวะในการแก้เกมนะ นี่ ดูนะครับดูแรงซื้อนะเนี่ย เปิดมา add เครื่องมือตัวหนึ่งแล้วกันเนาะตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใคร add ไม่เป็น add อย่างนี้นะ พิมพ์ในตัว efin นะครับพิมพ์ dot ที่1แล้วเป็น bs นะครับ bs คือ buy sell นะ buy sell volume นะครับจะได้ indicator หน้าตาคล้ายๆผมแบบนี้ซึ่งตัวนี้มันจะบอกว่าวันนี้มีแรงซื้อแรงขายเป็นยังไงบ้าง เราก็ย่อยดู time frame เล็กๆครับ time frame 5 นาทีเพื่อดู movement ว่าเฮ้ยณตลาดตอนเช้าเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้น นี่สังเกตเปิดมาภาคเช้าเป็นไงครับ มีแรงทิ้ง7ล้านตรงนี้ แต่พอทิ้งเสร็จเป็นไงฮะ แรงขายชุดนี้ไม่ต่อเนื่อง นึกออกไหมเวลาที่เฮ้ยเวลาตลาดเปิด gap ลงแล้วเริ่มเป็นขาลงเนี่ยสิ่งที่มันควรต้องตามมาต่อเนี่ยคือมันควรมีแรงเทขายต่อเนื่องเรื่อยๆเพื่อให้ confirm ว่าเฮ้ยชุดเปิด gap มาตรงเนี้ยมันจะลงต่อแต่ถ้าเกิดเปิด gap มาปุ๊บเปิด gap down นะเปิด gap ลงมาปุ๊บมีแรงขายเฮ้ยแต่ราคา ยังไม่หลุดพยายามยืน low ได้อยู่เพราะงั้น จังหวะตอนนี้เรา mark เลยฮะเรา mark ชุดกรอบตรงนี้เลยว่าเฮ้ยโซนราคาแถวๆนี้ โซนราคาแถวๆเดี๋ยวนะ ขอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ37 37 36 75ต้องเป็นแนวโฟกัสแล้วว่าเฮ้ยแนวโซนตรงเนี้ยแนวโซนตรงเนี้ย มีการ เขาเรียกว่ามีแรงขายที่โซนบริเวณแถวเนี้ยเยอะหรือเปล่าขายมาหลุดไหมถ้าเกิดขายมาไม่หลุดขายมาแล้วมีแรงรับสู้ขายมาแล้วมีแรงรับสู้สักพักมีแรงซื้อกลับ จังหวะนั้นน่ะจะเริ่มเป็นจังหวะที่ดีแล้วว่าเฮ้ยหุ้นตัวเนี้ยวันนี้ไม่น่าจะลง ซึ่งสังเกตวันนี้หลายๆตัวนะฮะหลายๆตัวภาคเช้าจะเปิด gap ลงมาค่อนข้างเยอะซึ่งอยากบอกว่าเวลาที่เจอหุ้นเปิด gap ลงมาเยอะเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ ตั้งสติให้ได้ก่อน ตัวเนี้ยเปิด gap ลงมาปุ๊บอยู่แนวที่เรา mark ไว้หรือเปล่าหลุดแนวรับไหม ลองตีแนวรับแนวต้านชุดนี้ดูนะครับ แนวรับแนวต้านชุดนี้ที่ขึ้นไปนะผมตีกลมๆนะดูจาก time frame day ก็ได้นะครับ เราตีชุดแนวต้านที่เขาเบรกชุดนี้ไปก่อน นี่สังเกตมันจะค่อนข้าง เหลื่อมหรือค่อนข้างพอดีกันนะครับในโซนแนวรับแนวต้านอ่ะ อันนี้ผมตีแนวต้านแนวรับชุดนี้อ่ะ ประมาณโซนแบบนี้กรอบ35 37ด้านบนสูงสุดที่เขาไปทำเนี่ยแลบประมาณ40 บาทเนี่ย วันนี้เปิดกลับมาโซนแถวๆ37สมมติว่าวานซื้อ38 39ไปวันนี้เฮ้ยเปิด37ตกใจขายไปก่อน เป็นไงฮะเฮ้ยวันนี้ราคาไม่ลงนะเพราะอะไรเพราะเปิดมาปุ๊บมีแรงทิ้งก็จริงแต่หลุดไหมฮะยังไม่หลุด เพราะงั้นแนวเนี้ยจริงๆถามว่า ควรเข้าไปซื้อไหมถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีหุ้นผมแนะนำว่ายังไม่ควรนะจริงๆแนวเนี้ยควรดูการยืนของชุดตรงนี้ก่อนว่าเฮ้ยตรงเนี้ยยืนได้หรือเปล่าถ้ายืนได้แล้ววันจันทร์เปิดมามีแรงซื้อขึ้น จังหวะนี้อาจจะพอเล่นเก็งกำไรได้ นะครับหรือจังหวะนี้อาจจะเป็นจุดเข้ารอบใหม่ของคนที่เล่นสวิง เนาะ แต่ถามว่าเฮ้ยจุดเนี้ยเปิดกลับมามันเป็นจุด ถามว่ามันเป็นจุดคัดไหม มันเนี้ยมันอยู่กึ่งกลางเลยว่าเฮ้ยหลุดแนวรับหรือไม่หลุด ถ้าเปิดมามีแรงทิ้งแล้วมัน เป็นแท่งแบบนี้นะ ผมวาดรูปให้ดู เราดูทำเฟรมเล็กๆนะฮะ สมมติถ้ามันเปิด มามีแรงทิ้งแบบนี้แล้วมีทิ้งแบบอย่างนี้ต่อเนื่อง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 อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าอย่างเงี้ยอันเนี้ย เปิดมาปุ๊บมีแรงขายแบบนี้เยอะๆอันเนี้ยต้อง stop นะฮะแปลว่าเปิดมาปุ๊บมีแรงขายต่อเนื่อง confirm trend ว่าเฮ้ยชุดเนี้ยเป็นขาลงแล้วตัวเนี้ยมีแรงทิ้ง อะไรอย่างเงี้ย มีตัวอย่างไหมเอ่ย แหมต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่ได้ทำการบ้านหาตัวอย่างมาให้นะ เดี๋ยวขอลองดูหุ้นใหญ่ๆก่อนแต่รู้สึกวันนี้เปิดมาแล้วแรงทิ้งไม่มีนะ มีแรงซื้อกลับซะส่วนใหญ่ALT ก็มีแรงซื้อกลับรู้สึก Advance ก็ Advance มีไหมเอ่ยแรงซื้อ Advance มีแรงซื้อเบาๆ เอาตัวไหนย่อดี เอาตัวไหน ส่วนใหญ่ นะฮะ พวกกลุ่มแบงค์ล่ะกลุ่มแบงค์เป็นไงบ้าง K-Bank อาการอย่างกลุ่มแบงค์อย่าง K-Bank อย่างเงี้ย เปิดมาปุ๊บแม่แรงซื้อแรงขายไม่เยอะมีแรงซื้อกลับมาแต่ยังไม่เบรกแสดงว่าชุดนี้กำลังพยายามยืนโลอยู่ แม่ไม่มีตัวไหนหลุดเลยเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวนะผมขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ แม่ BBL ก็ไม่หลุด แบงค์ไม่หลุด พลังงานไม่หลุดเหมือนกัน เดี๋ยวนะ WHA นี่ อันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่พอใช้ได้ นี่ WHA ตอนแรกเปิดมา Open เท่าไหร่ครับ Open รู้สึกประมาณ 3.3 3.36 เนาะ เนี่ย ถามว่าเฮ้ยอาการอย่างเงี้ย ควร stop loss ไหม จริงๆควรนะ ควรนะครับ เนี่ยเขาเปิดมายืนโลนี้ สักพักมีแรงทิ้งปึ้ง แท่งนี้ เฮ้ย อันเนี้ยทิ้งถามว่า สมมติมัน สมมติอันนี้โลยืนชุดตรงนี้นะ แล้ววันเนี้ย เฮ้ย เปิดมาอยู่โซนแนวรับ แล้วมีแรงทิ้งปุ้มมาเดียวอย่างเงี้ย แรงทิ้งเขาไม่ต่อเนื่องก็จริง แต่เฮ้ย สมมติถ้าเกิดกราฟตรงนี้มันเกิดหลุดโลเนี่ย ผมก็แนะนำว่าเฮ้ย เราควรยอมก่อนนะ ในจังหวะที่เปิด gap มามีแรงทิ้งแล้วมันหลุดโล อันนี้ต้องยอมก่อน แต่ถ้าเกิดตัวไหนเปิดมาแรงทิ้งไม่เยอะ ราคาไม่หลุดโล ผมว่าเรารอดูอาการได้ รอดูอาการสัก 5 นาทีถึง 15 นาทีว่า มันมีแรง เขาเรียกว่ามีแรงขายต่อเนื่องหรือเปล่า สมมติเปิดมา 5 นาที 15 นาที 30 นาที แรงขายต่อเนื่องไม่มี แล้วเริ่มมีสัญญาณในการซื้อกลับเนี่ย ผมว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะ ไม่ใช่จุด stop loss ที่ดีนะครับ ไม่ใช่จังหวะ stop loss ที่ดีนะ มันควรเห็นอาการแบบหลุดนะ เดี๋ยวนะ ผมหาตัวอย่างให้สักตัวหนึ่ง นึกก่อนนะฮะ วันนี้ TU หลุดไหม รู้สึกวันนี้หลายๆตัวยืนได้หมดเลยเนาะ เดี๋ยวนะ ผมเปิดกราฟในอดีตละกัน เปิดกราฟในอดีตละกันว่า อาการแบบนี้ควรต้องยอมนะครับ มันจะมีจังหวะแบบเปิดแก็บแบบไหนต้องยอมแบบไหนที่ไม่ควรยอมนะ อันนี้นี่ เดี๋ยวนะ ตึ๊บ อันนี้นี่นี่แบบนี้แบบนี้นะครับ ชุดตรงนี้ ชุดตรงนี้ ผมขอซูม time frame เล็กๆนิดนึงนะครับ ให้เป็นเคส อ้าว หายไปแล้ว อึ๊บ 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 เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เนี่ย ลองเอาไปจับตาดูนะครับ เวลาที่แบบ เฮ้ย ตลาดเกิดการย่อตัวหรือวันไหนที่แบบเจอเปิดแก็บเยอะๆอย่างเงี้ย ลองไปจับตาดูนะครับว่าเปิดแก็บแบบไหนควรยอม เปิดแก็บแบบไหนไม่ควรยอมนะ ชุดอย่างนี้ นี่ สังเกตชุดนี้นะครับ ปุ๊บ เปิดแก็บมาสังเกตแรงทิ้งเยอะไหม ไม่เยอะนะ แรงทิ้งไม่เยอะแต่เราเห็นอะไรไหมครับ ผมเอาอันนี้ออก นี่เราเห็นชุดแนวรับชุดนี้ไหมฮะ เราเห็นชุดแนวรับชุดนี้ไหมชุดแนวรับชุดแนวรับแล้ววันนี้เปิด gap หลุดแนวรับแรงขายไม่เยอะก็จริงแต่ข้อ2เราบอกว่าอะไรฮะดูแนวรับแนวต้านเพราะงั้นตัวนี้หลุดแนวรับสำคัญแล้วมีแรงทิ้งต่อให้ทิ้งไม่เยอะแต่แบบนี้ต้องยอม stop ก่อน ต้องยอม stop ก่อนอย่างเงี้ยต้องยอม stop ก่อน แล้วดูต่อว่าเฮ้ย แลบมาชุดเนี้ยหรือจังหวะทิ้งมารอบเนี้ย ทิ้งมาปุ๊บเขาสามารถดึงกลับมายืนโซนราคา low ได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดดึงกลับมาไม่รอดแบบนี้เป็นไงฮะ ก็ปล่อย ไปหาหุ้นตัวอื่นดีกว่าอย่ามาแบบว่าเฮ้ยลงมาปุ๊บ MM ซื้อเพิ่มลงมาปุ๊บ MM ซื้อเพิ่มแบบนี้ไม่ดีนะครับแบบนี้ไม่ดีเนาะ นะครับ เนี่ยอาการประมาณนี้เพราะงั้นเวลาเจอหุ้นที่เปิด gap ลงนะผมแนะนำ2เทคนิคนะฮะในการดูหรือในการช่วยคัดกรองนะ1ดูแรงซื้อแรงขายตอนเช้า เปิดมาปุ๊บ5นาที10นาทีมีแรงซื้อมีแรงขายไหม สมมติเปิดมาปุ๊บแรงขายไม่เยอะราคายังไม่หลุดโลแบบเนี้ยยังพอสู้ได้ ยังพอได้ว่าเฮ้ย มีโอกาสที่จะเกิดการ rebound ให้เห็นอยู่แต่ถ้าเกิดเปิดมาปุ๊บโอ้ยมีแรงขายหลุด low ด้วยแบบเนี้ย stop loss สถานเดียวครับ เนาะ stop loss สถานเดียวนะครับ โอเคครับ ก็แชร์เป็นเทคนิคคร่าวๆเบื้องต้นนะลองเอาไปฝึกใช้กันดูนะครับลองไปฝึกใช้กันดูนะครับหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆที่ เทรดอยู่นะครับ ก็หวังว่าวันจันทร์ตลาดเซ็ตภาพนี้จะยืนได้นะ เพราะภาพที่เราดูกันเนี่ย ชุดนี้รู้สึกย่อมาใกล้แนวที่ mark ไว้แล้วเนาะวันนี้ 1,380 นะครับแนวรับล่างอีกแนวหนึ่ง 1,340 ดูนะฮะว่า2แนวนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ ถ้าเอาอยู่แล้วเริ่ม sideway ออกข้าง ถ้าเอาอยู่แล้วเริ่ม sideway ออกข้างแบบนี้ก็ยังพอลุ้นเห็นสัญญาณการ shoot rebound กลับได้อีกสักหนึ่งรอบแต่ถ้าเกิด เปิด gap ทิ้งมาหลุด 1,300 1,320 1,310 จุดเนี้ยระวังนะฮะระวังนะว่าจะมีการพักฐานลึกๆให้เห็นนะครับระวังว่าจะมีการพักฐานลึกๆให้เห็น นะครับเนาะก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครมีช่วงนี้ ช่วงที่ตลาดเป็นขาลงหรือชุดที่มันเป็นขาลง ระยะสั้นแบบนี้ สไตล์ในการเทรดที่ดีเนี่ยควรเทรดสไตล์แบบเก็งกำไร จบภายในวันได้จะดีมาก ไม่แนะนำให้ห่อหุ้นข้ามวัน มีกำไรภายในวันจบหรือถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบเทรด action เร็วๆผมแนะนำว่าถือเงินสดรอฮะ ถือเงินสดรอไว้ก่อน เดี๋ยวจังหวะที่เขาเริ่มยืนได้ไม่ทำ low ใหม่แล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับ จังหวะนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับจังหวะนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยหาจังหวะว่าเฮ้ยหุ้นตัวไหนลงมาโซนแนวรับสวยๆแรงทิ้งไม่มีแล้วเริ่มมีแรงซื้อกลับจังหวะนั้นน่าจะเป็นจังหวะในการ action ซื้อรอบใหม่นะครับ โอเคครับก็ เนาะวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับ ก็ใครมีอะไรหรือใครมีประสบการณ์วันนี้เจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ผมโค้ชอาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัส